It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะ รอบนี้ก็ อยู่กับหน้าเกม caishen wins หรืออาแปะนะคะ รอบนี้ก็กลับมาในช่วง bonus time รอบบ่ายนะคะ ก็คือ เห็นว่ามีอาแปะอีกแล้วทุกคนดู มันมีหลายค่ายหลายเกมเนาะ แต่เราก็ไม่พ้นจากอาแปะจริงๆ ก็เลยต้องจัดสักหน่อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุย และก็กลุ่มแลกเทคนิคนะคะ ก็เมนแลกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ รอบนี้ก็ทุน 1070 นะคะ ก็ขอเริ่มที่ bet 10นะคะทุกคน คือแบบ ประเดิมด้วย bet 10เลยทุกคน เราไม่พูดอะไรมากเลย แต่ว่าตอนนี้ scatter คือมาตั้ง5ตัวเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ ก็ ขอหมุนข้างล่างแล้วกันเนาะ แล้วก็ข้างบนเราจะไม่ขอหมุนนะคะ ไปจ้ะ ไปต่อเลยนะคะ รอบนี้คือจะมาปั่นแบบ คูณ ไม่เน้นเยอะอะทุกคน ไม่เน้นหมุนเยอะ ไม่เน้นคูณเยอะ เอาแค่10กับ14แล้วกัน เขาเรียกว่าง่ายๆ โอ้โห ช็อตนี้แรกๆอะทุกคนดู จัดไปแบบเต็มๆเลยอะ โอ้โห จัดแบบเต็มๆเลยนะ ทุกคน 2023 คือประเดิมด้วย 2,000 เลยอะ โอ้โห เอาเรื่อง แล้วก็ยังมาต่อไหม มาจากรางวัลก้อนโตนะคะ 259 ก็ถือว่าใช้ได้เลยทุกคน ดูตัวคูณก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเค โอ้โห scatter อีกตัวเดียวเอง ก็เหลืออีก6 ฟรีสปินนะคะ ตอนนี้ก็ได้อยู่อะทุกคน ขึ้นมา 3,000 แล้วอะ ตอนนี้ ก็ทุนเรามาที่ 1,000 ใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นไรจ้ะ เราก็ขอหมุนแล้วก็ขอซื้อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คือจะดูนะคะว่ามันแบบแข็งๆหรือเปล่านะคะ ก็ขอย้ำอีกทีนะคะ รอบนี้เราก็มาปั่นในช่วง bonus time นะคะ ก็คือ bonus time รอบบ่ายแล้วเลย แต่เราก็เพิ่งได้ลงอะเนาะ เพิ่งว่างลงทุกคน โอเค รอบแรกก็คือ 2,471 นะคะ ขออภัยในเสียงที่เซ็นเซอร์ด้วย เอาไงดีทุกคน กำไรมาที่ 2,000 แล้วนะคะ จะซื้อต่อหรือว่าหยุดดี ระดับเราเนาะซื้อสิจ๊ะ ซื้อเลยเนาะทุกคนแบบไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ขอแบบ bet 10พอแบบเรื่อยๆทุกคน เพราะว่าถ้า bet 20มันมีสิทธิ์ที่จะกินเราได้ แต่ถ้า bet 10ก็คือแบบ save ไว้ได้อยู่ ก็รอบนี้ bonus time รอบบ่ายนะคะ มาดูนะคะว่าจะปังปุริเยหรือเปล่านะคะ โอเคเหมือนเดิมค่ะ ขอหมุนข้างล่างก่อนนะคะ แล้วก็เราไม่หมุนเยอะนะคะ ทุกคนกับไม่หมุนเยอะอะทุกคน เอาแบบพอประมาณ พอให้ได้ ทุนคืนกำไรคืนอะไรประมาณนั้น อย่าโลภมากนะจ๊ะ แนะนำเลยจ้าทุกคนอย่าโลภมาก แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยแล้วก็กลุ่มแลกเทคนิคนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่แบบ เกมไหนแตกอยู่อะไร เกมไหนที่แบบกำลังมาแรงอยู่ทุกคนก็คือจะบอกกันในกลุ่มเลย แล้วก็เราเห็นว่ามีอัปแปะตลอดทุกคนเราก็เลยเห็นว่าbonus time ก็เลยจัดสักหน่อยนะคะ ก็รอบนี้คูณ14แล้วกันเนาะ ตัวเค แล้วไปอยู่แถว3โอเคมา โอ้โห รอบ2จะแห้วหรือเปล่ามาดูนะคะ ว่ารอบนี้เราจะซื้อไปเท่าไหร่กันนะคะ ทุกคน เราจะซื้อกันกี่รอบนะคะ รอบแรกคือได้กำไรมาก็จริงทุกคนแต่ก็ไม่เชิงว่ากำไรเยอะเนาะแบบกำไรพอประมาณเองแค่ 2,000 เอง อาแปะนอนสิ ไหนอาแปะโอ้โห รอบ2จะรอดหรือเปล่าทุกคนคือดูยังไม่ถึงพันเลยอะกำไรเราดู500ยังไม่ถึงเลยนะ โอ้โห รอบ2ถือว่าแย่แย่มากเลย แย่จริงๆ คือรอบที่แล้วรอบแรกคือ 2,000 รอบนี้คือได้เท่าไหร่จ๊ะ203ต่างกันลิบลับเลยจ้ะ โอ้โหกำไรหายเลยนะทุกคนกำไรหายจริงๆฟรีในฟรีป่ะเอ้ย scatter เข้าป่ะ เข้าเหอะ เข้ามา ลุ้นมากอีดอกไม่เข้าจ้ะ ก็เอาไงดีซื้อหรือว่าหยุดซื้อแล้วกันเนาะอีกสักรอบทุกคนตอนนี้ก็คือเหลือ 2,000 แล้วนะถ้าเกิดตกหลุมดำก็คือแห้วเลยนะ เอาทุกคนคือเราจะซื้อได้แค่สูงสุดคือ3รอบนะคะ เพราะว่าซื้อมากกว่านั้นไม่ได้จริงๆก็คือรอบแรกมันให้กำไรมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่รอบ2คือไม่ได้เลยจ้ะแล้วเรามาดูนะคะรอบ3จะได้กำไรมากหรือน้อยหรือว่าจะตกหลุมดำเลยจ้ะ ก็คือเราให้รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันเนาะขอภายในเสียง Messenger ด้วยนะคะ คือเราเล่นมากกว่านั้นไม่ได้จริงๆโอ้โหทุกคน เอาไงดีอ่ะ ขออีกสักรอบได้ไหม คือมันตกหลุมดำเร็วอ่ะทุกคน แต่รอบนี้ขอแหกกฎได้ไหมแบบ ซื้อไปอีกสัก4รอบเลยอ่ะ เซ็งอ่ะทุกคนคือ 2-3 รอบมันก็ไม่ได้คอมโบอะไรเลยอ่ะแล้วก็มันมาตกหลุมดำรอบที่3รู้ว่าเราจะหมุนไปเรื่อยๆดี เอาไงดีทุกคน หมุนแล้วกันเนาะไหนๆก็มาแล้วอ่ะหมุนพอไม่ซื้อดีกว่า ก็ ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือว่าไม่รู้จะดีใจหรือว่าจะเสียใจดีทุกคนแบบมันไม่ได้ ขาดทุนอ่ะทุกคนแต่ว่ามันเสียเฟลไปเลย ก็แลดูทรงแล้วน่าจะได้ทุนมาแค่1,000เดียวเอง ก็ไม่ได้ว่า จะขาดทุนเนาะแต่ก็แบบไม่เป็นไรจัดรอบเย็นต่อไปดีกว่านะคะ ก็รอบเย็นเจอกันแน่นะคะทุกคนรอบนี้ก็แบบพอประมาณเบาๆก่อนประมาณนั้นเลยรอบหน้าก็ ถ้ามีอาแปะก็จะจัดอาแปะอีกนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ